ว่าสิปั่นรอบบ่ายก็จนค่ำเลยพี่น้อง ท่ารถปั่นข้าว ภาพเพียงตอนนี้ สบายดีทุกคน มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับช่องสาวแนมน้อยคือเก่าเนาะทุกคน บ่ได้ลงคลิปแต่เฮิงแหละ ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วล่ะ มื้อนี้สาวแนมสิมามัดข้าวพี่น้อง มื้อนี้มัดข้าวเป็นมื้อสุดท้าย หางกะเกี่ยวแล้วมื้อวานนี้ตอนแลง แล้วมื้อนี้สิมามัดข้าวแล้วก็สิปั่นมื้อนี้เลย เพราะว่าย้านพายุพี่น้อง เขาเจ้าว่ามื้ออื่นพายุสิเข้า ก็เลยพาวันพากันสิมัดข้าวแล้วมื้อนี้แล้วก็สิปั่นเลยมื้อนี้ ย้านฝนตก มื้อนี้แดดแดด ท้องฟ้าก็สว่างแจ่มใสดีมื้อนี้ มีลมพัดมานี่ อยากให้แล้วมื้อนี้เลยคิดว่าย้านพายุเพิ่นว่าจักสิมาแรงหรือค่อย แต่ก็เตรียมไว้ก่อน ข้าวอั่นก็ยังบ่หลายดอกเพราะว่าอั่นสาวแนมมันปั่นไปแล้วเทื่อหนึ่งพี่น้อง ปั่นช่วงปบฝนนั่นแหละ ก็เลยยังบ่หลาย ประมาณนั้นซาวกว่าสอบ เดี๋ยวนี้อั่นกำลังว่าสิไปหามัดแหละ เดี๋ยวสาวแนมสิอั่นไปหามัดข้าวก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็สวยเลยแหละ แดดแหละ แดดแต่เช้าเลยมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปหามัดข้าวซะก่อน สาวโบอั่นเก็บมันป้อนข้าวท่าอยู่ บัดนี้ก็เหลือไร่สุดท้ายแล้วพี่น้อง เราก็สิมัดแล้วแล้วแล้วก็สิขน ไร่นี้ไร่งามที่สุดก็เลยเอาไว้อั่นเฮ็ดเป็นข้าวปลูก มัดสุดท้ายไร่สุดท้ายมื้อนี้ มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งดีทุกคน มีลมพัดมาหน่อยหนึ่ง คือว่าฝนสิบ่ตกอยู่แต่เขาว่าอีกมื้ออื่นว่าพายุสิมา ก็เลยสิอั่นมัดแล้วมื้อนี้แล้วก็สิปั่นเลย ฟ้าวปบฝนอยู่ตอนนี้ ตอนนี้สาวโบกำลังอั่นขนมัดข้าวมาโฮมกันพี่น้อง ท่ารถไถมา ลมมาแล้วเย็นเย็น อยู่ร่มไม้ยามนี้เย็นอีหลีพี่น้อง ผักกะแยงเป็นดอกแล้วงามงาม ร้อนอันนี้ หาเก็บแล้วก็ตากแห้งไว้พี่น้อง ตากลมไว้ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ยามแลง เป็นดอกก็หอมอีกแบบหนึ่ง ขนาดว่าฝนบ่ได้ตกกะพี่น้องทางนะเปื้อนขนาดเลย ขนข้าวแต่ละเที่ยวนะ ทางแฮ่งเละเข้าเละเข้า ฝนตกแต่มื้อน่ะผู้ใดนี่นะ จนได้ใช้ตีนเหล็กแก่ข้าวก็ได้ บ่ไหวนำทาง กองข้าวเราก็จะประมาณนี้พี่น้อง รอบที่สอง ปกติก็สิปั่นรอบเดียวนี่แหละแต่ว่าย้านฝน ก็เลยปั่นไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นข้าว อั่น ปลูก เราสิไว้ปั่นต่างหาก สิขนลง อั่น แยกไว้ต่างหาก เอาแยกไว้ต่าง อันนี้นะเอาไว้นะ พากันขนข้าวแล้วแล้วก็ขึ้นมานั่งเซาเมื่อยพี่น้อง ขึ้นมาท่าอยู่เรือน สิพากันกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็ตอนบ่าย รถเข้ามาตอนบ่ายบ่ รถเข้ามาตอนบ่ายแล้วสิลงไปปั่นอีก แล้วก็สิพากันขนข้าวขึ้นมาเล้าตอนแลงเลย พากันไปหา ตอนนี้รถเกี่ยวข้าวกำลังมาแล้วทุกคน กองข้าวเราก็น้อยน้อยหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นเคยมาปั่นให้แล้วเทื่อหนึ่ง แล้วก็รถคาพี่น้อง เกือบเอาขึ้นบ่ได้ รอบนี้ก็สิแห้งแหน่จักหน่อย รอบนี้มาง่ายแหน่ ອີ່ແມ່ລາວໝາຍເຂົ້າປູກລາວໄວ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
บ่กินเนี่ยเพิ่นแน่มันสิเหียนะจับกดแน่
ตลาดตลาด
โอ้ใส่
นี่น่าจะเทิงทางเดียวเพิ่น เดียวเนาะ ตัวไหนก็สร้างไป
ปั่นแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้อง อันนี้อีแม่ไม้เอาไว้เฮ็ดข้าวปูพี่น้อง
ก็เริ่มเลิกกันได้สามสิบห้า
ข้าวงามอีหลีปีนี้เม็ดไว้ช่วยอยู่
ตัวใดก็จะสอบ
สิบเจ็ดสอบ สิเตรียมเทียนข้าวซะก่อน ว่าสิปั่นรอบบ่ายก็จนค่ำเลยพี่น้อง ท่ารถปั่นข้าว เขาเจ้าปั่นหลายคนมื้อนี้ ฟ้าวปบฝนพู้ ฟ้ากำลังครึ้มมาเลย เขาว่าพายุสิมามื้ออื่นนี่ ก็เลยฟ้าวกู้ฟ้าวขนแล้วก็ปั่นเลยมื้อนี้ เราบ่ได้พักผ่อนเซาเมื่อยซ้ำ ว่าสิปั่นตอนบ่าย ได้แก่ข้าวตอนค่ำแล้วบัดนี้
เก่านะมาเปลี่ยนนะบ่
เทียนข้าวใส่กระสอบก่อน
กระสอบเก่ากระสอบใหม่
ต่อไปก็เอาแล้วนะโบ ข้าวงามอีหลีเนาะแม่ปีนี้นะ เม็ดข้าวนะ
พอพอสำ
พอแล้ว ปีหน้าก็เอาแนวข้าวตัวนี้คือเก่า เอาตัวนี้ก่อนบ่เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเนาะ เอาตัวนี้สิ ตัวนี้ครับ บ่ต้องพาก เหนื่อย เดี๋ยวพากเปลี่ยนก่อน ได้จักสอบได้ได้หกสอบ
เปลี่ยนมันก็มา
เอามา สองสี่
เขาปูเนี่ยมานำลังบ่
สิบ
กระปุกเอาไว้น้ำหลัง
รอบหนึ่งรอบหนึ่งเก้ารอบหนึ่งสิบ เอารอบหนึ่งสิบบ่
ปลูกนะเอาบัตรสุดท้าย
ป้าตัวพี่น้องว่าแต่ปั่นข้าวแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้อง ข้าวขนข้าวให้ทันใครแต่ยังบ่หลาย ประมาณสองรถนี่แหละ มื้อน่ะแก่ข้าวนะค่ะพี่น้องก็เลยใส่ตีนเหล็ก ตีนเหล็กก็ยังคามื้อน่ะก็เลยเอาเฟืองมาใส่บักหลายๆหนึ่ง รถปั่นข้าวเขาก็เกือบลงบ่ได้ ขี่รถไถก็สิเป็นกล้องสีสั่นๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง ตอนนี้กำลังอั่น แก่ข้าวสิเมือนไว้เล้าอยู่เรือน อุ้ยกล้องสั่นขนาดเลย รถก็ใส่ตีนเหล็กคาขี้ตมไปบ่ได้ ก็เลยกล้องก็สั่นขนาด พอแล้วพี่น้องเล้าเฮา สะโบมารอถาเลยสแนมมีเหล้าสองเหล้าอันนี้ อันนี้เป็นเหล้าของพี่อ้ายกับเอื้อยพี่น้อง ตัวนี้เหล้าสแนม เปิดประตูเหล้าแล้ว ผาตั้งนี่ฮื้อลงแน่บ่ เหล้าบักใหญ่พี่น้องแต่ว่าเขาได้บ่หลาย ให้ซอโบค้นก่อนพี่น้องรอบนี้ รอบหน้าซะแนมจะสิเปลี่ยน เห็นว่าตัวน้อยๆนี่ก็แฮงดีขนาดเด้อสบู่นี่ก็ได้ แล้วแล้วบัดนี้ เก็บผ้าตังเก็บแยง
เดี๋ยวพ่อเอาหัวไปผูกกันนะ
เออมันตันอันนี้เด้อ
ขึ้นพ่อ
เอาเมื่อไว้ผักเพื่อนเอายัดเข้าไปทางในที่
ยิงลง แก่ออกมาถูก
เร็วเร็วพ่อ
หวังว่าสิบ่ได้ใช้ผ้าตังอีกเนาะโบ ถ้าฝนตกมาก็ได้ใช้คือเก่า เที่ยวสุดท้ายแล้วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวไปขนขึ้นเล้าต่อ จะถือว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย
จะมือ
ยังทันละขึ้นเล้าก็ถือว่ายังบ่ทันละแล้ว ตอนนี้ตะเว็นตกแล้ว ค่ำแล้วบัดนี้พี่น้อง มาฮอดเรือนขนข้าวรอบสอง พอดีค่ำเลยบัดนี้ รอบหนึ่งตะเว็นกำลังตกดิน มารอบสองมืดเลยบัดนี้ ค่ำก็ช่างพี่น้อง บ่แค่แล้วก็มีแรงเลย พาเขามาเล่าพี่น้อง มืดตึ๊ดตื้อเลย ขนข้าวจนค่ำ สำเร็จไปอีกธงหนึ่งพี่น้อง ได้ประมาณหกสิบสอง หกสิบกว่านี่แหละเนาะโบประมาณนี้เนาะ
แม่น
สองหกสิบสาม แล้วแล้วรอบนี้ ยังอีกธงหนึ่งพี่น้องยังอีก นานโคก อันนี้เป็นหน้าบ้าน อันนี้ก็สำเร็จไปปีนี้ ปีหน้ามาลุ้นกันใหม่ แต่ว่าปีนี้ก็ได้อันส่ำเก่าเนาะ บ่ได้ลื่นปานใดดอก ประมาณสองสามสอบนี่แหละคันลื่นก็ได้ เพราะว่าปกติก็ประมาณหกสิบ หกสิบกว่าแต่ละปี บ่ได้ลื่นกันหลายปานใด เอาไว้เล่าเรียบร้อย บัดนี้สาวแนมก็สิขอตัวไปหาอาบน้ำก่อนพี่น้อง ร้อนร้อน มื้อนี้ก็เป็นแดดแดดเดะ เขาเจ้าว่ามื้อนี้ฝนสิตก มื้อแลงนี่เนาะ มื้ออื่นนี่แหละพายุ แล้วก็เลยพากันนั่น ฟ้าวขนฟ้าวปั่น ย้านฝนตกห่ำพี่น้อง พายุสิมา สาวแนมกับสาวโบก็สิขอตัวไปหาอาบน้ำก่อนพี่น้อง
ปาตังนะเอาเขามาไว้พี่เด้อกับบ่ทันเรา
มืดคักขนาดเลย <laughs> อ้าว สาวโบเงียงอันไพ่แฟลชโทรศัพท์ใส่ ไป
ไปปะ
ลากันบ่อนมืดๆนี่ ออกมาข้างนอกก็แจ้งอยู่ บ๊ายบาย